ມື້ນີ້ຂ້ອຍເລື່ອນເຟສໄປເຫັນຄລິບໜຶ່ງ ແມ່ນຄົນລາວຫຼືຄົນອະເລີພຸ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ເວົ້າພາສາເຄິ່ງລາວເຄິ່ງໄທເນາະ ວ່າວຽກຢູ່ລາວນີ້ມັນບໍ່ມີວຽກເຮັດເນາະ ມີແຕ່ຄົນຫວຽດຄົນຈີນເຮັດເນາະ. ເຮັດວຽກຢູ່ລາວນີ້ມັນໄດ້ເງິນໜ້ອຍເນາະ ເຮັດນຳຄົນຫວຽດຄົນຈີນກໍມີແຕ່ຖືກເຕະຖືກຕີ. ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າເວົ້າບໍ່ມີຄວາມຈິງອະ. ຂ້ອຍນີ້ເຮັດວຽກຢູ່ລາວເນາະ ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວ. ເຈົ້າວ່າບໍ່ມີຄົນລາວເຮັດວຽກຢູ່ນີ້ເນາະ. ອັນຄົນລາວນີ້ໄປເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນໝົດປະເທດນີ້ຫວາ ຂ້ອຍຂໍຖາມແດ່ດູເນາະ. ມັນໄປໝົດປະເທດລາວນີ້ບໍ ໄປເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນນະ? ຊາຂ້ອຍເຫັນນະ ວຽກຢູ່ລາວກໍມີຫຼາຍເນາະ. ທີ່ເຈົ້າໄປເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນນະ ຍ້ອນເຈົ້າບໍ່ຢາກເຮັດຢູ່ນີ້ ເຈົ້າຢາກເຮັດຢູ່ພຸ້ນ ເຈົ້າກໍເລີຍໄປ. ຢູ່ລາວນະ ສະເພາະກຳມະກອນນະ 250,000 ແລ້ວ ມື້ໜຶ່ງນະ. ມັນຂຶ້ນກັບປະສົບການ ຂຶ້ນກັບຝີມື. ຖ້າເຈົ້າມີຝີມືນະ ເຈົ້າກໍໄດ້ລາຄາ. ເຈົ້າເປັນຊ່າງ ເຈົ້າກໍໄດ້ 300,000 350,000 400,000 ແລ້ວແຕ່ປະສົບການ ແລ້ວແຕ່ຝີມືຂອງເຈົ້າເນາະ. ອັນນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ກຳນົດເນາະ. ແມ່ນໃຜວ່າວຽກຢູ່ລາວບໍ່ມີວຽກເຮັດ ມີແຕ່ຄົນຫວຽດຄົນຈີນ ມາເລາະເບິ່ງໂລດ. ບໍ່ຮູ້ຢ່າມາຫາເຊືອກ. ຄັນຊັ້ນຄົນລາວເອົາຫຍັງມາກິນເນາະ ຄັນເຂົາບໍ່ໄດ້ເງິນ. ຫ້າວເວົ້າໄປທົ່ວທີບເດີ. ພໍຊິເວົ້າຫຍັງຫັ້ນນະ ມາເລາະເບິ່ງກ່ອນ. ຄັນຊິວ່າວຽກກໍ່ສ້າງກໍບັກຫຼາຍໆເນາະ. ຄັນເຈົ້າບໍ່ຄ້ານ ຄັນເຈົ້າມີຝີມື ເວົ້າງ່າຍໆແນວນັ້ນຊະ. ຂ້ອຍນີ້ກໍຮັບວຽກກໍ່ສ້າງຄືກັນເນາະ. ຂ້ອຍຮູ້ດີເລື່ອງຄ່າແຮງງານ ຄ່າກຳມະກອນ ຫຼືວ່າຄ່າຊ່າງເນາະ ມັນບໍ່ກຳນົດຕາຍໂຕ. ເຈົ້າຈະວ່າແຕ່ຫວຽດແຕ່ຈີນເຮັດ ມັນບໍ່ມີ. ຄົນລາວກໍມີຫຼາຍ ຮັບວຽກເຮັດວຽກ. ຈະຮູ້ລະມາເລາະເບິ່ງເນາະ ບໍ່ຮູ້ລະຢ່າສູ່ເວົ້າ ຢ່າມາຫາເຊືອກເດີ.
มึงว่าข้อยเสือกเลยเหรอ ไอ้บักหนุ่มเชียงขวาง สิ่งที่มึงออกมาพูดเห็นคลิปนั้นนะว่า พูดกึ่งไทยกึ่งลาวว่าเป็นคลิปผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะ อันนั้นแหละครับ บักหนุ่มเชียงขวาง ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นคลิปของข้อยจริงหรือเปล่าเนาะ โอ้โห บักหนุ่มเชียงขวางครับ ข้อยก็บ่ได้ว่าอยู่ที่บ้านของเฮามันบ่มีงานการให้ทำเด้อ มันก็มีอยู่เด้อ บักหนุ่มเชียงขวาง แต่ว่างานการให้ทำอยู่ที่บ้านเราเด้อ หลักๆ เลยก็คือเป็นงานก่อสร้างเหมือนสิ่งที่มึงออกมาเล่าเลยครับ บักหนุ่มเชียงขวางครับ คำว่างานที่สองก็หลักๆ เลยก็คือเป็นทำงานแบบไปกับเถ้าแก่กับคนจีนหรือคนเวียดนามเนี่ย ก็ไปขุดดิน ทำเป็นอุโมงค์ หรือว่าขุดค้นบ่อแร่บ่อทองอยู่ที่บ้านเราอะ แต่ละแขวง แต่ละเมืองนะครับ แต่ละพื้นที่อยู่ที่ประเทศลาวนะ อันนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ หรือว่ามันอันตรายบ่ หรือว่ามันเสี่ยงบ่ครับ อันนี้แหละครับ เรียกว่าวัยรุ่นอายุประมาณ 20 ต้นๆ ประมาณของข้อยนะ หรือว่าอายุประมาณ 20 ปีเนาะ ว่า คนลาวบางอยู่ที่บ้านเฮานะครับ หรือว่าหัวจรดใต้นะ ว่าเขามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยเยอะบ่ ข้อยบอกเลยว่าเยอะนะครับ อาจจะเป็นล้านคนนะครับ หรือว่าอาจจะมากกว่านี้นะ บักหนุ่มเชียงขวาง ข้อยพูดเลยว่าอยู่ที่บ้านเราเลยครับ เขาว่ามึงบอกว่าหลักๆ เลยก็คือแบบทำงานเชียงขวาง หรือว่าแล้วแต่ฝีมือ หรือว่าแล้วแต่ประสบการณ์แม่นบ่ นั่นแหละครับ มันก็คือสำคัญนะครับ ผมบอกเลยว่า คำว่าเฮามาทำงานอยู่ที่บ้านเรานะ ทำงานก่อสร้างนะ หนึ่งก็ใช้สมองบ้าง หรือว่าไม่ใช้สมองก็ได้ครับ ผสมปูน เทปูน ราดคอนกรีตนะครับ หรือว่าเทคอนกรีตคานแบบเนี้ย ข้อยก็เคยทำนะครับ ทำงานไปกับพ่อแม่ของข้อยนะ ทำงานก่อสร้างหรือว่าสร้างบ้านเป็นหลังแบบนี้นะ ข้อยก็เคยทำเหมือนกันนะครับ อันนี้แหละครับ บักหนุ่มเชียงขวาง สิ่งที่เราเป็นคนลาวรุ่นใหม่ หรือว่าเราเป็นลูกหลาน หรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนาะ เราก็ต้องไปหาแบบประสบการณ์แม่นบ่ เราต้องไปหาดูแบบชีวิตใหม่ๆ แม่นบ่ครับ บ่แม่นว่าเฮาต้องมาจบงมงาวอยู่แต่กับที่นะครับ สิ่งที่มึงออกมาพูดนะว่าหลักๆ เลยก็ทำงานก่อสร้าง แม่นแล้วครับ หรือว่าจะไปทำงานอย่างอื่นนะครับ อย่างทำอยู่ที่บ้านเฮานะ เขาเป็นร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่นะครับ สิ่งที่เขาขายเป็นของชำบ้าง เสื้อผงเสื้อผ้านะ อยู่ที่บ้านของเฮานะครับ ว่าผู้ใดเป็นขายของหรือว่าทำธุรกิจเล็กๆ นะครับ หรือว่าไปตามตลาดนัดนะ ข้อยบอกเลยว่าน้อยมาก สิ่งที่เขาจะมารับวัยรุ่นอย่างประมาณเพิ่งจะเรียนจบมา อายุ 20 ปีต้นๆ เนาะ ข้อยบอกเลยว่ามันบ่ค่อยมีหรอกครับ มันบ่เหมือนอย่างฝั่งไทยเนาะครับ ว่าคนบ่ได้เรียนจบ คนที่บ่ฮู้หนังสือ แต่ว่ามาทำงานขายข้าวแกง มาขายเสื้อผงเสื้อผ้าให้คนไทยแบบนี้นะ ข้อยบอกเลยว่า อันนี้แหละครับ สิ่งที่วัยรุ่นประมาณผมนะครับ สิ่งที่เขามาทำงานหลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ค่าแรงถามว่ามันสูงกับมันแตกต่างเหมือนอยู่ที่บ้านเฮาบ่ ผมบอกเลยมันก็แตกต่างอยู่ที่บ้านเฮาเนาะ เพราะว่าอย่างที่มึงพูดว่า แล้วแต่ประสบการณ์ แล้วแต่ทำงานเนาะ อย่างที่มึงออกมาเล่าว่าทำงานก่อสร้างว่าเงินมันหลายเนาะ อันนี้ข้อยก็บ่เถียงหรอกครับว่าเงินมันหลายนะ แต่ว่างานอย่างอื่นนะครับ มันก็น้อยนะ อย่างสำหรับข้อยเห็นนะครับ หรือว่าแล้วแต่ที่นะ หลักๆ เลยอย่างวัยรุ่นประมาณข้อยนะครับ ก็คือมีเพื่อนมีฝูงอยู่เลยครับ ว่าเขามาทำงานอยู่ที่เวียงจันทน์นะ เป็นร้านเหล้าบ้างเนาะ ซ่อมแปลงรถแลนะครับ หรือร้านแอร์แล เนี่ยมันก็มี แต่ว่างานแบบนี้นะ มันจำกัดแรงงานนะ ที่บ้านเฮานะ มันบ่มีหลาย มันรองรับบ่ไหว เข้าใจบ่ครับ บักหนุ่มเชียงขวางครับ เห็นบ่ครับ คนลาวภาคใต้นี่ครับ เขามาเฮ็ดงานอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย มันหลากหลายอีหลี คันว่าอย่างอายุประมาณ 20 ต้นๆ อย่างข้อยนะครับ เขาว่าผู้ใดเรียนจบมาใหม่ๆ นะ หมาดๆ เลยนี่ ผมบอกเลยว่ามาแห่หลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่ที่เวียงจันทน์นะ หนึ่งนะครับ มันก็จะบ่มีงานการให้ทำหรอกครับ หรือมันอาจจะมีนะครับ มันจะเหมาะกับอาชีพของเขาบ่ครับ บางคนเขาก็จะเลือกงานการให้ทำแม่นบ่ครับ ข้อยเข้าใจอยู่ว่าเงินการมันก็มี บางคนก็หลายว่าประชาชนคนลาวเขาจะเอาหยังมากิน เขาจะเอาหยังมาเฮ็ดนะครับ อันนี้นะครับ บางคนก็ยังติดหนี้ติดสินนะครับ บางคนก็แบบ บ่มีแต่จะข้าวนาซื้อน้ำซื้อกินเลยนี่ครับ อยู่ที่บ้านของเฮานะครับ หลักๆ เลยก็คือแบบชีวิตของคนลาว มันคือแบบมันยากอีหลีนะครับ อันนี้นะครับ ผมบอกเลย เฮียนจบมา ม.7 หรือว่าเฮียนจบมามหาลัยนะครับ เตะฝุ่นอยู่บ้านดีกว่าครับ อยู่ที่บ้านเฮานะ นี่แหละครับ แต่ว่ามายุคนี้สมัยนี้เนาะ ทำงานกับเถ้าแก่คนจีน ไปถามว่ามีโกงค่าลงค่าแรงบ่ ถามว่าข้อยเสือกบ่ครับ ข้อยบอกเลยว่าข้อยบ่ได้เสือกหรอก ข้อยเห็นมากับตาครับ ที่ผ่านมาว่ามันเป็นจั่งใด มันคือจั่งใดนะ เถ้าแก่คนจีนกับคนเวียด เห็นบ่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนแบบเขามาอยู่บ้านเฮาแท้ๆ นะ แต่ว่าอำนาจการบ้านเมืองของเรา มันบ่ได้เหมือนจะมาเข้มขัดกับคนข้างนอกแบบนี้ เหมือนแบบเขารักแพงแบ่งปันกันนะ แต่ว่าเขาเหมือนแบบมันดีกว่า ว่าง่ายๆ นะ แบบพอเราไปประท้วงเอาค่าเงินค่าแรงใช่ไหม สิ่งที่ก่อสร้างนะ มันบ่ไหลนะ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ อยู่ที่บ้านของเฮานะ มันพอประท้วงปุ๊บก็คือแบบโดนค้อนทุบเลย มันเป็นอย่างนี้แหละ ถามว่าโดนทุบโดนตีบ่ มันก็มี มันเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะ มันมีงานการให้เยอะแยะมากมาย เขาไม่ได้แบบมาหาใบจบปริญญา หรือจบปริญญี หรือว่าจบ ม.จง ม.7 หรอกครับ อยู่ที่เมืองไทยมันบ่มีนะครับ อย่างข้อยมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะ ทำงานหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ล้างรถอยู่ตลาดฟักนะครับ ตลาดกลางคืน หรือว่าตลาดนัดนะครับ ข้อยทำงานมาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เมืองไทยนะ ค่าแรงก็ไม่ต่ำกว่า 400 ขึ้นไป ถึง 500 ถึง 600 บาท ถึง 700 800 ถึง 1,000 แต่ละวันนะ แต่วันละ 1,000 ก็มี แต่ว่าทำงานมันก็จะหนักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ้หนุ่มเชียงขวาง อันนี้มันก็แล้วแต่ประสบการณ์ แล้วแต่ฝีมือ แต่อยู่ที่เมืองไทยนะ มันไม่ได้วัดฝีมือ มันไม่ได้แบบวัดประสบการณ์ วัดอยู่ที่ว่ามึงมีความสามารถ มึงนี่เก่งหรือเปล่า อย่างมึงขายส่งเสื้อผ้าอยู่ที่เมืองไทยนะครับ มึง คนเฒ่ากงเฒ่าแก่เขาสร้างลูกสร้างร้านอ่ะ ร้านเล็กๆ นิดเดียว แต่คนไทยเฒ่าแก่คนไทยคือเขาจ้างแพงไปเลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยครับ หรือว่าเราดูแลร้านให้เขาไปไล่นะครับ ไปไหลนะครับ มันเป็นอย่างนี้ มันบ่ได้มาวัดว่า เฮ้ย มึงมีฝีมือบ่ มึงหรือมึงบ่มี มันเป็นแนวนี้แหละครับ บักหนุ่มเชียงขวางครับ อย่างที่มึงออกมาเล่านะครับ โอ้โห มันจะเอาอีหยังมาครับ เขาจะมาแห่หลั่งไหลมาทำงานอยู่ไทยบ่ครับ ผมก็ข้อยย่องที่ออกคอยมาเล่านะว่าอยู่ที่บ้านเฮาอะ วัยรุ่นทำงานมีบ่ มันก็มี บางคนเขาก็ไม่ได้ออกมานะครับ บางคนเขาไม่ได้แบบอ่านเป็นเขียนเป็นนะ เขาก็ไม่อยากจะเข้ามาเมืองไทย มันเป็นอย่างนี้แหละ มึงจะเอาอิหยังมาพูดครับ อยู่ที่เมืองไทยมันก็มีงานการให้ทำแบบว่ารองรับคนต่างชาติ หรือว่ารองรับชาวต่างชาติ หรือว่ารองรับแบบคนต่างลาวนะ สิ่งที่เขาเคยมาพูดออกมาเล่านะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านเรามันบ่มีงานการให้ทำหรอก มันก็มี แต่ว่ามันจะน้อยมาก คำว่าใครเป็นเจ้านายเองอยู่ที่บ้านเราอะ ขายเสื้อผงเสื้อผ้าหรือขายกับข้าวร้านเล็กๆ น่ะ เขาจะมาจ้างบ่ครับ เขาบ่จ้างแล้วครับ นั่นน่ะ เขาก็ทำงานไปเอง เพราะว่า มันไม่มีแบบว่าลูกคงลูกค้าหรือว่าคนจะกินจะเยอะ มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละร้านแต่ละที่นะ มันก็พออยู่ไล่ไปวันๆ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้ บักหนุ่มเชียงขวางครับ อยากให้มึงอะนะ มาแหกตาดูที่นครหลวงเวียงจันทน์แลว่า แต่ละฮ้านแต่ละหนังสือนะว่า อ้ายนั่นน่ะอ่านเป็นบ่ครับ หนังสืองอกแงกอีหยังก็ข้อยก็บ่ฮู้เอ้ย มันแต่มีแต่ภาษาจีนเลยครับ หลักๆ เลยนะครับ เป็นร้านเวียดนามเขายังติดภาษาลาวเชอนั่นแหละครับ เขาขายของให้ผู้ใดครับ มันก็ขายของให้ประชาชนคนลาวนะครับ ข้อยแบบเป็นคนลาวนะครับ ที่จริงแบบร้านพวกนั้นนะ ข้อยอยากให้มันเป็นของประชาชนคนลาวข้อยมากกว่านะ แต่ว่ามันไปเป็นบ่ไหลนะครับ มันเป็นแนวนี้แหละครับ ข้อยก็อยากให้มึงคิดเบิ่งว่าอยู่บ้านเฮานะ มันเป็นจั่งใด มันสภาพการแวดล้อมนะ ฝากเลยครับ บักหนุ่มเชียงขวาง แต่ว่าข้อยเอิ้นถืกบ่ข้อยก็บ่ฮู้นะ น่าจะมึงอยู่เชียงขวางนะ ข้อยก็มีนะ เพื่อนข้อยอยู่เชียงขวางนะ บักหนุ่มเชียงขวาง ทำงานขุดบ่อแร่บ่อทองเนี่ย ทำงานตากแดดตากฝนเนี่ย แต่ละมื้อขุดแต่ดินนะ ข้อยก็เป็นห่วงเขาว่า มันจะมีแบบดินถล่มเทมอะไรบ่ เขาว่าบ่ได้เข้าเป็นถ้ำเอ้ย แต่ว่าขุดอยู่หน้าดินเนี่ยนะ นั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนของข้อยอีกคนนึงนะ บักเชียงขวาง เขามาทำงานอยู่ในกรุงเทพฯ แต่ว่าเขาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอยู่ในห้าง ทำงานมันก็หนักเหนื่อยแหละ แต่ว่างานมันก็สบายอยู่ในฮ่มนะ มันบ่ถึกแดด มันบ่ถึกฝน มันเป็นอย่างนี้แหละครับ บักหนุ่มเชียงขวางครับ ให้มึงวิเคราะห์เบิ่ง ให้มึงเปรียบเทียบเบิ่งว่า เขามาทำงานแต่ละที่อะ มันเหมือนกันบ่ อีกคนนึงมาทำงานอยู่ในฮ่มนะ มันก็ตัวขาว ทำงานแบบรู้สึกแบบมันเหนื่อย แต่ว่ามันก็ยังมีแบบว่าความอดทนนะ ร่างกายของเฮาเนาะ ทำงานแต่ละปี เขาทำงานก่อสร้างนะ ประมาณ 2 ปีนะฮะ น่าจะแบบหิ้วน้ำเกลือหนึ่งถุงอยู่แบบนี้แน่นอนฮะ เขาทำงานสบายๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่แค่แบบใช้สมองนิดหนึ่ง อันนี้แหละครับ มันก็แบบเงินดีกว่า แล้วก็มีชีวิตชีวาให้พ่อแม่ทางบ้าน เห็นบ่ครับ เขามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะ ผมบอกเลยว่า มีคนก็ได้ดิบได้ดีนะ บางคนเขาก็ทำงานอยู่ที่ลาว แล้วก็ได้ดิบได้ดีก็แล้วแต่นะ มันก็แล้วแต่คน แล้วแต่ความสามารถของเขา มันเป็นอย่างนี้ ข้อยก็วิเคราะห์ให้เบิ่งว่ามันเหมือนกันหรือมันแตกต่างกันเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ของใครว่าจะมีแนวคิดแบบใดแบบนี้ วัยรุ่นประมาณเฮานี่ ข้อยบอกเลยว่าเขาก็ต้องไปหาชีวิตใหม่ๆ ต้องไปหาโลกกว้างนี่ครับ มึงจะคิดหยังหลายครับ